ก็สวัสดีตอนเย็นอีกหนึ่งรอบนะครับ ลูกค้าที่น่ารักแล้วก็ เอ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของพี่ต่ายวันนี้นะครับ เรียกได้ว่ามีงานด่วนงานเร่งกันจริงๆนี่ตอนนี้ก็จะสี่โมงแล้วนะครับ แล้วก็ ยังมีแต่งรถกันไม่เสร็จเลยนะครับ เพราะว่ามีเคสด่วนลูกค้ามาจากอำเภอคงนะครับ จังหวัดนครราชสีมา มาถึงเนี่ยโห มาดูรถตอนแรกเราคิดว่ามาดูเฉยๆ แล้วก็ดูเงื่อนไขเป็นเงินสดนะครับ เออเราก็เสนอราคาไปสักพักลูกค้าบอกว่าเอา เราก็เอาอ่ะโอเคงั้นจองไม่เดี๋ยวโอนเงินทั้งหมดเลย <laughs> โอ้แล้วก็รอรับรถเลยนะครับลำพังเนี่ย แค่ แต่งแบบนี้ใส่ฟิล์มใส่อะไรเงี้ยไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าลูกค้าเนี่ยมีการจัดส่งด้วยมันก็เลยต้องใช้เวลานิดนึงก็ตั้งแต่เที่ยงครึ่งอ่ะเออรถเพิ่งกลับมานะครับอันนี้น้องน้องๆส่งเสริมก็คุณประพลนะครับฝั่งนู้นก็มาช่วยใส่กระบะแล้วก็น้องฟิลนะครับก็ติดฟิล์ม อุปกรณ์ทุกอย่างนี่ก็เตรียมไว้พร้อมหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นฟิล์มเนี่ยตัดไว้เลยไม่ใช่ตัดไว้ฟิล์มเนี่ยมันสำเร็จรูปมาอยู่แล้วก็เป่าไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีการใส่กันส่งกันสาดอันนี้พี่ต่ายก็ จะทำความสะอาดรถรออ่ะเดี๋ยวมาดูว่าเป็นรถรุ่นไหนแล้วก็สเปคไหนที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับคันนี้นะ เป็นสีใหม่นะครับเทาใหม่เป็นสีเทาเอลบลูสนั่นเองนะครับ ราคาเงินสดของเขาเนี่ยเออหลายท่านยังไม่รู้ใช่ไหมว่ามันมีการเปลี่ยนแม็กไปเนี่ยนะครับมันมีการเปลี่ยนแม็กไปเนี่ยแล้วก็เอ่อ ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนยกเว้นคนที่ช่างสังเกตจริงๆอ่ะให้ทายก่อนรอบหนึ่งว่าเป็นรถรุ่นไหนกัน รุ่นไหนกันนะรุ่นไหนกันนะ อันนั้นยังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับเนี่ยยังไม่ได้ติดฟิล์มนะ กำลังเช็ดทำความสะอาดกันอยู่ เอามาเฉลยเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับคันนี้นะครับก็เป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander สองจุดสอง เกรด Z นะเกรด Z สีเทาเอลบูทราคาเงินสดของเขาอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาททุกคนโดยนะครับสีที่ลูกค้าได้ไปเนี่ยก็จะเป็นสีใหม่เลยเป็นสีเทาเอลบลูสแบบนี้เลยโอ้โหนะครับรถเพิ่งทำนะไม่มีคราบสติกเกอร์เลย อันนี้ก็มีการเช็ดทำความสะอาดเก็บอีกนิดหน่อยนะครับก็ส่งมอบให้กับลูกค้าได้แล้วไฟหน้าของเจ้าตัว สองจุดสอง นะครับหน้าตาเขาก็หล่อเหลาเหมือนเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า เลยนะแล้วก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหน้าหรือว่าไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับโดยปกติเนี่ย เจ้าคันนี้นะครับเขาจะมีในส่วนของตัวล้อเนี่ยจะเป็น สิบแปด แต่อันเนี้ยลูกค้าก็จัดเป็น สิบแปด เหมือนกันนะแต่ว่าเป็นใส่ยางตัว เอส ยู วี นะครับ ยาง เอส ยู วี แล้วก็ ตัวยางเนี่ยใช้เป็นเจ้าตัว Not เอ็น วัน นะครับ สอง หก ห้า หก สิบ สิบแปด สเปคเดิมแต่ว่ามีการกดหน้านะครับกดหน้าลงมาสามนิ้วแล้วก็กดหลังลงไปอีกสามนิ้วโอ้โหเรียกได้ว่ายีราฟแคระของแท้เลยนะเป็นคันแรกของบุรีรัมย์ด้วยสำหรับเทาเอลบูสแล้วแต่งซิ่งแบบนี้โดยเฉพาะตัวเกรด Z นะครับอันนี้ลูกค้ารับเป็นเงื่อนไขเป็นเงินสดเลยนะเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูนะครับ ตัวนี้อ่ะให้ดูอีกทีหนึ่งอ่าในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับ รุ่นนี้ เอ บี เอส มีมาให้นะครับ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวมีมาให้นะครับ ออกตัวทางลื่นทางลาดชันมีมาให้ แล้วก็อันนี้มีการแก้เพลายันอะไรเรียบร้อยนะครับ ที่เราโหลดให้ลูกค้าเนี่ยอ่ะดูยางกันยางน็อต นี่จะเป็นแบบนี้เลย ตัว Max นะครับจะเป็นเจ้าตัว Max เอส ยู วี หลาย ๆ ท่านถามตัว off มา off มันเท่าไหร่นะครับ off ตัวนี้จะเป็น off ศูนย์นะทุกคน แล้วก็ตัวหน้าของ Max เนี่ยจะอยู่ที่ เก้า นิ้วนั่นเอง เก้า นิ้วทั้ง สี่ ล้อนะ สังเกตดู เนี่ยเขาก็จะอุ้มๆนิดนึงตัวล้อแม็กของเขา เก้า นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวบันไดเนี่ยก็ถามว่ามันมันเตี้ยมากมันมันก็ไม่เตี้ยมากทุกคน มันก็เท่ากับเจ้าตัวความสูงมาตรฐานเนี่ยก็เท่ากับตัวเนี้ยนี่ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหน้าใส่สตัดนะ ใส่สตัดปรับเกลียวนะครับเนี่ย ได้สี่นิ้วครึ่งอยู่ สี่นิ้วสอด สี่นิ้วครึ่ง แล้วลวดลายของยางเขาเนี่ยโอ้โห ลายที่แบบน่าใช้มากๆนะครับ นี่ เป็น Speed Boost นั่นเอง ซีรีส์ยาง เป็นไม่ใช่ซีรีส์ยาง เป็น Speed Boost นะครับ เป็น เป็น เป็นชื่อของยางเขา ยางน็อตนะครับ รุ่น Speed Boost เป็นก้านโค้งนะครับ สีดำเงาตัวล้อแม็กเนี่ย ชอบแบบนี้บอกให้ดุมล้อนะครับ จับเป็นสีดำครอบคาลิเปอร์ก็เป็นสีดำ แล้วก็เดี๋ยวมีการติดตั้งกันสาดนะครับ ฟิล์มเนี่ยเดี๋ยวกำลังติดบานหน้าแล้วกันสาดเนาะ แล้วก็ตัวจานรองมือเปิดนะครับ เดี๋ยวมีการติดตั้งให้ลูกค้า ตอนนี้มีการติดตั้งใส่กระบะ liner นะครับ ใส่เพิ่ม ด้านหลังถามว่ายื่นไหมนะ ด้านหลังไม่ยื่นนะครับ นิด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 นะครับ แล้วก็ใครที่เลือกใช้รุ่นนี้ก็จะได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ไปด้วย กระบะ liner เราติดตั้งให้ลูกค้าฟรีนะ โอ้โห เรียกได้ว่ารีวิวกันแบบสดๆเลยนะครับ ด้านหลังเดี๋ยวไปให้ดู เสียงดังนิดนึงนะ ด้านหลังก็จะประมาณสี่นิ้วครึ่งทุกคน สี่นิ้วห้านิ้วประมาณนี้สวยนะครับ สวยเลย แล้วภายในรุ่นนี้ก็เป็นเบาะหนังนะ นี่ เดี๋ยวตัวถุงอะไรเนี่ยพี่ต่ายจะเอาออกให้หมด เสียงดังนิดนึงนะ เพราะกระเป๋าเนี่ย เริ่มแล้วทำการติดฟิล์ม ฟิล์มบานหน้า สวยทำมาแล้วสวยแล้วแล้วสวยมากๆเดี๋ยวใช้ว่าสวยใช้คำว่าหล่อดีกว่า เจ้าตัวยีราฟแคระตัวนี้ โอ้ พี่ต่ายต้องหามุมถ่ายให้ลูกค้าดีๆแล้วตอนที่แต่งเสร็จเนี่ย กระจังหน้ารุ่นนี้นะครับก็จะเป็นกระจังหน้าสองชั้นจะเป็นสีเทานะ อันนี้วิ่งมาจากร้านยางนะครับแล้วฝนตกด้วยเว้ยเฮ้ย แปลกว่าหน้าหนาวฝนตกอากาศช่วงนี้มันเป็นเปลี่ยนนะ เนี่ยกันสาดตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ ที่เราจะติดตั้งให้ลูกค้าเนี่ย ก็จะเหลือกรอบป้ายเหลือกันสาดนะครับกระบะไลเนอร์ก็ติดตั้งไปแล้ว เนี่ยชุดแต่ง เก้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ เก้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาทรุ่นนี้ สเต็ปจัดทรงก็จะเป็นหน้ากดลงไปสามนิ้วใช้สตาร์ทปรับเกลียวหลังย้ายแหนบนะครับด้านหลังย้ายแหนบเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ดูนะ ลืมลืมถ่ายให้ดูเมื่อกี้ นี่ ย้ายแหนบมาไว้ใต้เพลานะครับทุกคน แก้เพลายันเรียบร้อย ยางอะไหล่ก็จะเป็นยางอะไหล่ขนาดสิบแปดนิ้วเหมือนเดิมนะนี่ โอ้แล้วเมื่อกี้สเต็ปนี่อ๋อขับนี่ถือว่าได้เลยแหละได้เลย อ่ะโอเคเดี๋ยวไปไต่เช็ดรถให้ลูกค้าก่อนนะครับ